ทุกคน ระหว่างเดินไป Good Morning เชียงใหม่ร้านแถวประตูเชียงใหม่เราเจอร้านนี้จ้ะเราหมายตาไว้น่าทานมากเลยทำเลตรงตลาดสันป่าข่อยนะครับทุกคนนิยามเช้าจะมีพระเณรออกมานะครับรับบุญนะฮะก็เรากำลังเดินนะเลี้ยวซ้ายตรงนี้จากร้านเนี่ยนะครับเมื่อกี้จริงๆเราเดินมาจากถนนสันป่าข่อยนะถนนเจริญราษฎร์ตรงนี้เขาเรียกแต่ว่าซ้ายมือเมื่อกี้ที่ผ่านมาจะเป็นตลาดสันป่าข่อยและเราเจอร้านอันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะเบเทลบ็อกซ์ใช่ไหมอ่าเราอาจจะแวะเวียนนะครับทุกคนแล้วก็นี่ไงสะพานนวรัตน์อยู่ข้างหน้าเมื่อกี้เราเจอชาบูเราอาจจะมานะถ้ามีเวลานะทุกคนเราจะมาทานเผื่อกันนะครับตรงนี้จะเป็นเชิงสะพานนวรัตน์หลังจากที่เราเดินมาจากสถานีรถไฟเชียงใหม่อันนี้คาเฟ่ข้าวมันไก่เหรอเปิดหรือยังอ่ะทุกคนว้ายน่าทานมากเลยดูสิเพิ่งกำลังจะเปิดแน่เลยนะฮะแล้วก็อยู่นี่อยู่ติดกับสะพานนวรัตน์เลยทุกคนข้ามสะพานนวรัตน์จำง่ายๆก็จะเป็นในบาซ่าแล้วไงแล้วก็วัดอุปคุตแล้วก็มีข้าวซอยเฟื่องฟ้าอร่อยมากเคยไปกินข้าวซอยเฟื่องฟ้าตรงนั้นนะซอยแรกของอ๋อถนนช้างคานเลยอร่อยมากขอบอกไม่อร่อยไม่บอกไม่พูดนะจะไม่พูดถึงอ่าสะพานนวรัตน์นะฮะถ้าใครจะไปกินบุฟเฟ่เยอรมันเลี้ยวซ้ายเลยจ้าตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมปิงด้วยนะครับทุกคนแต่เรากำลังจะข้ามสะพานนวรัตน์นะฮะข้ามสะพานนวรัตน์จ้าเพื่อจะไปประตูเชียงใหม่นี่ไงเลี้ยวซ้ายนี้ไปนะทางไปค่ายกาวิละแล้วก็บุฟเฟ่เยอรมันอร่อยมากขอบอกอ่ะเรารีบข้ามถนนทุกคนอ่ะข้ามถนนแล้วนะอันนี้ถนนเจริญเมืองนะไปตรงนี้จะเป็นบุฟเฟ่เยอรมันจากที่บอกนะฮะเรากลับกล้องมานี่คือแม่น้ำปิงนี่สะพานนวรัตน์นะฮะสะพานนวรัตน์กำลังจะข้ามนะทุกคนอย่าหลงนะจะข้ามไปไนท์บาซ่าแล้วผ่านไนท์บาซ่าไม่ต้องเลี้ยวเข้าไนท์บาซ่านะไปท่าแพท่าแพเลี้ยวซ้ายไปประตูเชียงใหม่จ้ะทุกคนฟังทันนะครับดูแม่น้ำปิงสิจ๊ะสวยไหมดอกอาบาดากาเดเซ่นะฮะทุกคนอันนี้ดอกหงอนพญานาคก็มาขึ้นตรงนี้ด้วยจ้ะทุกคนนี่จ้ะหอนพญานาคสวยไหมหงอนพญานาคนะครับทุกคนเห็นไหมเห็นไหมครับอากาศเช้าๆเห็นไหมนี่คือการเป็นนักเดินทางเราต้องเดินจ้ะทุกคนเดินเท่าที่จำเป็นนะฮะไม่ได้เดินไปทั่วไทยแล้วก็เหนื่อยนะฮะแล้วก็เสียเวลาแต่เราไม่เสียเวลาจ้ะนะฮะเราถือว่าเดินในระหว่างที่เราชมเมืองไปด้วยนี่โรงแรมเพชรงามที่เห็นเป็นสีเขียวๆเนี่ยนะครับนี่คือโรงแรมเพชรงามนะฮะทุกคน อย่างที่บอกนะครับทุกคน เราเนี่ยเป็นช่อง YouTube ที่สบายสบายคนติดตามไม่ได้ว่าแสนคนแต่เราเน้นคุณภาพด้วยนะฮะอาจจะหลักพันหลักไม่ถึงพันหรอกพันกว่าคนตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะเราขอให้เป็นการติดตามที่อบอุ่นนะฮะไม่มีแสวงหาผลกำไร ไม่มีแสวงหาผลประโยชน์ถ่ายไปกินไปเที่ยวไปเอามาฝากกันนะจะเป็นช่องที่เราไม่เหมือนคนอื่นนะจะไม่ตัดต่อ จะไม่ใส่ดนตรีประกอบเราใช้เสียงธรรมชาติความจริงใจใส่ลงไปนะฮะทุกคนฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เอาผลประโยชน์จากการเล่น YouTube ตรงนี้มานะฮะเราจะช่วยสังคมตรงที่กระตุ้นเศรษฐกิจร้านไหนอร่อยเราก็บอกนะฮะร้านไหนไม่อร่อยเราก็ผ่านนะจ๊ะท่านถึงบอกว่าทุก YouTube ของที่นี่มาจากหัวจิตหัวใจของทุกคนที่เฝ้าติดตามฝากแชร์ด้วยเม้นเข้ามาทักทายได้ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะด้วยความจริงใจและก็ขอบคุณนะครับ อ่ะเรากำลังจะข้ามจวนผู้ว่าตรงนี้ นะสามล้อมายืนฉี่อยู่นะฮะ แล้วก็ จะไปงั้นต้องเป็นวัดอุปคุตหลวงพ่อใจดีมาก นะฮะแล้วก็พอวัดอุปคุตก็เลี้ยวไปไนท์บาซ่าแต่เราเดินตรงไปเลยนะจะผ่านวัดเอ่อ อะไรอะ เชตวันมหาวันแล้วก็เข้าประตูท่าแพ แล้วก็ไปอีกนิดหนึ่งก็จะเจอ ประตูเชียงใหม่ก็เป็นที่เรากำลังหาร้าน Good Morning เชียงใหม่นี่จวนผู้ว่าทุกคน จวนผู้ว่า เดี๋ยวลงคลิปนี้ก่อนนะทุกคนนะ นะครับ เนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็มีของกินเยอะนะฮะโรงแรมเพชรงามแล้วก็ทะลุกับซอยเข้าเอ่อเข้าซอยเฟื่องฟ้าข้าวส่งข้าวซอยมีหมดจ้ะ ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวร้านเดียวกันเลยนะฮะแล้วข้าวมันไก่ประมาณนี้ นะ นะฮะเดี๋ยวโพสต์อันนี้เนาะเดี๋ยววันนี้พอตอนช่วงได้เวลาเราก็จะทำการสอนออนไลน์ปกตินะฮะสอนออนไลน์แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาหาของกินเพื่อจะนำมาฝากทุกๆคนนะฮะตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์นะฮะ ครูบาศรีวิชัยใช่ไหมเป็นพระสิริมังคลาจารย์ผู้ก่อเป็นผู้มีบุญคุณูปการนะฮะที่เราต้องไม่ลืมบุญคุณของชาวเชียงใหม่ด้วยนะครับ นี่ฮะเลี้ยวทางนี้ได้ไปร้านข้าวซอยเฟื่องฟ้าทะลุถึงกันหมดแต่เรามาทางตรงจ้ะ ประชาสัมพันธ์ให้ซะเลยนะใครจะมาแก้ปีชงนะปีใหม่ อ่าแล้วประชาสัมพันธ์จากใครจะมาชมฟรีหงมังกรนะฮะ นี่จากซ้ายมือวัดอุปคุตทุกคน เลี้ยวซ้ายไปก็เป็นไนท์บาซ่า นี่ธนาคารออมสินก็ออกแบบแบบว่าล้านนาสุดฤทธิ์สุดเดชนะฮะ เห็นไหมครับทุกคนเนี่ยวัดอุปคุตเห็นไหมที่คนผู้ชายนั้นยืนอยู่เห็นไหม แล้วก็ถัดไปก็เป็นทางเข้าไนท์บาซ่าขวามือก็ไปตลาดวโรรสตรงไปก็เป็นท่าแพเห็นไหมง่ายๆทุกคนเป็นนั้นมาขับรถขับราบางคนก็นั่งคุยเพลินแล้วก็ไม่รู้หรอกเส้นไหนเป็นเส้นไหนใช่ไหมฮะขับวนเปลืองน้ำมันอีกนะฮะฝากติดตามด้วยครับขอบคุณนะครับสำหรับคลิปต่อไปเจอกันครับ